และนี่เป็น Combiner Box นะครับที่ประกอบลงตู้ไว้เรียบร้อยนะครับผมผมได้ประกอบลงตู้ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบาย ในส่วนของ ชื่ออุปกรณ์อยู่ในตู้นะครับ ตัวสีเทานะครับผมซ้ายนะครับที่ลูกศรชี้นะครับผมซันทรีนี่เป็นยี่ห้อนะครับ เป็นฐานฟิวส์นะครับผมฐานฟิวส์ขั้วลบและขั้วบวกนะครับที่นิ้วชี้อยู่นี้นะครับ สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับผม ก็มี ช่องสำหรับใส่ฟิวส์นะครับ ฟิวส์นะฟิวส์จะมีลักษณะเป็นทรงกระบอกนะครับ เป็นทรงกระบอกที่จะต้อง ใส่เข้าไปในฐานฟิวส์นี้ซึ่งเป็นค่าคำนวณนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรา สอนวิธีการใส่ก่อนเดี๋ยวค่าคำนวณค่อย ไปอธิบายในคลิปต่อไปนะครับนี่เป็นการใส่ฟิวส์เข้าไปในฐานฟิวส์แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปนะครับผม จะเป็นฟิวส์ของขั้วบวกแล้วก็ฟิวส์ของขั้วลบซึ่งไม่ได้มีสัญลักษณ์นะครับ เดี๋ยวเราก็ต่อไป ส่วนที่สองก็จะเป็นตัวสีขาวเนี่ยนะครับก็จะเป็นเบรกเกอร์ DC นะครับจะมีขั้วบวกและขั้วลบอยู่นะฮะ นี่ก็เป็น Surge Protection นะครับตัวสีส้มนี่ก็คือ เป็นการฟ้าผ่า DC นะครับ อาจจะบอกบวกและลบนะครับ ขั้ว ต่างๆต้องต่อขนานกันให้ถูกนะครับนี่คือชุดที่หนึ่งนะครับผม ชุดที่หนึ่ง ส่วนนี้ก็เหมือนกับเป็นชุดที่หนึ่งที่มาจากส่วนของโซล่าพาเนลนะครับผม ส่วนด้านบนหลังคานะครับ ในส่วน ชุดที่สองนะครับ ก็จะมี ฟิวส์นะครับสีเทานะครับ ก็เช่นเดียวกันแกะแล้วก็ใส่ฟิวส์เข้าไปในฐานฟิวส์นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วมี DC Breaker นะครับ แล้วก็กันฟ้าผ่า DC ชุดที่สองนะครับ ตัวนี้ ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ มาจากชุดของข้างบนต่อสายขนานกันนะครับผม แล้วเรามาดูในส่วนที่สามนะครับเป็น เอ ซี Breaker นะครับของ Ansense นะครับแล้วก็ ตัวกันฟ้าผ่า เอ ซี นะครับของ Suntree นะครับแบ่งไว้นะครับชุดนี้เดี๋ยวจะไปต่อ ในเรื่องของการเข้าลายอีกทีนะครับตรงนี้เป็นตัว Support เป็นชุดที่สามของ ส่วนตู้ Combiner Box ครับ